Lightroom วันนี้นะครับ เราจะมาทำโทน street แนวญี่ปุ่นกัน โอเค มาดูอัลบั้มกัน อันนี้ก็คือภาพในอัลบั้มนะฮะ
อันนี้คือนางแบบเป็นน้องกันนะคะ
เป็นสตรีมเมอร์นะฮะ สามารถไปติดตามเขาได้นะครับที่ช่อง
ที่ช่องกัญชา
กันชิมาครับ
กันชิมากันชิมาเหมือนแบบภาษาญี่ปุ่นหน่อยก็กันชิมาใช่ไหม
กันชิมาฮะ อารมณ์คล้ายๆเบนชิตาอะไรเงี้ย
เบนชิต้า
อยู่ๆก็คิดอะไรขึ้นมาของเขา
เบนชิต้าอาจจะเป็นสไตล์อิตาลีมากกว่าทำไมต้องกล่าวอ้างถึงครู
แต่อันนี้กันชิมานะครับ ก็คือเป็นช่อง Twitch สตรีมเมอร์ฮะ
กันชิมา อืม
อ่ะ มาดูกัน นี่ก็เป็นภาพแนวแบบนี้นะฮะ
อืม
โดยคอนเซปต์นะครับ ผมเล่าไปเลยแล้วกันนะฮะ คือ เกิดแรงบันดาลใจมาจากการที่ดูอัลบั้มญี่ปุ่น นะครับ ที่ถ่ายในโตเกียว
อืม
นะครับ แล้วก็เดินถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ ตามถนนเนี่ยแหละ นะฮะ แล้วซอยสุขุมวิท39เนี่ย ก็เป็นซอยที่เรารู้สึกถึง feel นั้นได้ นะครับ เพราะว่าน่าจะมีร้านอาหารญี่ปุ่น อยู่ที่นี่เยอะ แล้วก็จะเป็นญี่ปุ่นที่ทำเพื่อคนญี่ปุ่น
อืม อืมก็จะค่อนข้างแท
สังเกตรสชาติอาหาร้
จะค่อนข้างแบบแท้เลย
นะครับ ถ้าใครไปกินที่นี่บ่อยก็จะรู้ว่ารสชาติมัน ญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะมันทำเพื่อคนญี่ปุ่นน่ะ
อืม
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
ใครอยากได้รสชาติราเมงที่ญี่ปุ่นจริงๆก็แนะนำมาที่นี่ซอยนี้
ซอยนี้ก็คือ the best แล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันก็เอื้อให้เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่พอดีว่าวันที่ไปถ่ายเนี่ยก็คือฝนตกครับ เอาร่มใสสไตล์ญี่ปุ่นติดไปซื้อที่ไดโซะอะไรอย่างเงี้ยก็มี หรือว่าร้านวัดก็มีขายนะฮะ
วัด
ร้านวัดมีทั่วไป
เออ
ไอซอยข้างๆเอ็มคอเทียก็มี ที่เราไปกินโซบะอาซูมา
อืม
ร้านวัดนะฮะ ก็เนี่ยสไตล์ที่ผม เลือกมาก็เป็นประมาณเนี้ย นะครับ สไตล์ภาพมันจะออกแบบสว่างๆขาวๆนะ แล้วก็ มีความอมฟ้านิดๆนะ ฟ้าเขียว
อืม
เขียวเป็นหัวใจหลักของ โทนภาพนะครับ ประมาณนี้นะ ฝนมันตกภาพตั้งต้นที่ผมจะมา
อ่ะ
process ก็คือภาพนี้นะฮะ element ก็จะค่อนข้างครบ คือมีพื้นปูน ภาพแนวนี้มันสำคัญตรงพื้นถนน มันจะต้องเป็นปูนสีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีพวกสีเขียวที่เป็นต้นไม้อะไรแบบนี้ แล้วก็ความขาว มันจะเป็นคู่นี้เลยนะ ญี่ปุ่นจะชอบเล่นคู่นี้ก็คือพื้นถนนสีประมาณนี้ แล้วก็ความขาวแบบขาววาบอะ
อืม เออเงาเนี่ยก็คือฟ้าหน่อยเนาะเหมือนอมฟ้า
อมฟ้าใช่
มีเขียวนิดนิด
ใช่ อมฟ้าเขียว แล้วก็มีต้นไม้เขียวประมาณนี้ ผมก็เลยเลือกภาพนี้มาเป็นภาพ process เรามาดู before and after กันดีกว่า ผมกดตัว D develop เข้าไปนะฮะลืมบอกไป อันนี้เป็น Lightroom เวอร์ชันใหม่แล้วนะ มันจะมี
อ่า
interface อะไรที่แตกต่างนิดนึง เดี๋ยวค่อยเล่า มาดู before after ปึ๊บ before เป็นอย่างนี้
อันนี้เหมือนแบบติดเอานิดๆเก็บมาแบบเหมือนมีความสว่างสว่างเยอะ
เหมือนมีความสว่างเยอะ raw file ของผมเนี่ยถ่ายมาจะมีความ
เนาะ
contrast ส่วนการวัดแสงของผม ผมจะวัดแสงไปที่หน้าให้หน้าพอดี จะใช้วิธีนี้เลย white balance ผมตั้งเป็นแบบ cloudy อันนี้ยังไงก็ cloudy แน่นอน เพราะว่าฝนตกก็จะมีเมฆเยอะอยู่แล้ว
อืม
ท้องฟ้าวาร์ปฟ้าขาวแน่นอนฮะไม่มีสีน้ำเงินให้เก็บ
อืม
อันนี้สบายใจได้ฮะ
ฝนตกนะ
ถ่ายยังไงก็ขาวฮะฟ้ามันเหมือนกับเป็นหมอกๆอ่ะพอฟ้าหมอกปั๊บมันคือฟ้าขาวเลยมันจะวาร์ปหายไปเลย
ฟ้าปิด
ไม่มี element อะไรอยู่ในนั้น
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วแม้แต่ตาเรามองไปที่ฟ้าเองเราก็ไม่เห็นเป็นสีฟ้า เราเห็นเป็นสีขาว เพราะงั้นถ่ายมาอย่างเงี้ยก็ได้สีขาว
อืม
แต่ว่าข้อดีก็คือมันเข้าสไตล์กับภาพแนวนี้ก็คือมีความขาว
อืม
ก่อนอื่นผม reference ก่อนมันจะมีคลิปที่สอนเปิดไฟล์ RAW ให้ได้สีเหมือนหลังกล้อง คุณจะต้องไปเซตแบบนั้นก่อนนะฮะ โอเค เมื่อคุณเซตแบบนั้นเรียบร้อยแล้ว ที่ตัวกล้องตอนที่ถ่ายผมตั้ง creative style เป็นแบบ vivid ประมาณนั้นแหละเพราะงั้นภาพที่ได้มันก็เลยจะออกมาเป็นการเปิด RAW ที่มีความ contrast แล้วมีสีจัดประมาณหนึ่งซึ่งมันจะเป็น base ของภาพแนวๆนี้ เพราะงั้นช่วงนี้ผมจะถ่ายโดยใช้ creative style เป็นแบบ vivid แต่จะบอกในทุกคลิปแหละอ่ะมาเริ่มกันเลย ตรงนี้แล้วนะครับ
ขอถามเพิ่มนิดนึงดิการเลือกที่เป็น
ครับ
vivid ในสถานการณ์ถ่ายวันเนี้ยคือจริงๆแล้วมันก็ต้องมีการเลือกถูกไหมว่าเราควรจะใช้ picture style แบบไหนทำไมคุณถึงเลือกใช้ vivid
ต้องเรียกว่าในช่วงนี้มากกว่าไม่ใช่สถานการณ์นี้
เออเออ
เพราะว่า
อ๋อแล้วแต่
ในทุกอัลบั้มเนี่ยผมก็เลือก vivid หมดในช่วงนี้
หมดเลยไม่ว่าจะถ่ายคอนเซปต์อะไรงี้หรอ
เหตุผลเพราะว่า vivid เนี่ยมันทำให้ผมได้ contrast จัด contrast จัดดำมีความเกือบจะดำจม
อ๋อ
เนื่องจาก contrast มันจัดไง แล้วก็สีค่อนข้างจะมีความจี๊ดขึ้นนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผมได้เล่นกล้องฟิล์ม จากการที่ใช้กล้องฟิล์มบีถ่ายแล้วพอไปล้างฟิล์มออกมาเนี่ยฟิล์มเมื่อล้างเสร็จเขาจะสแกนดิจิตอลให้เลย
อืม
แล้วก็บีก็ไม่จำเป็นต้องเก็บฟิล์มนั้นไว้หรอกเขาก็จะส่งเข้ามาใน
อืม
OneDrive แล้วก็ไปดาวน์โหลดเอา ภาพที่ได้ผมสังเกตว่าดำมันจม
อ๋อคุณอยากได้อย่างนั้น
ผมอยากได้แบบนั้น
อยากได้ contrast แล้วก็อยากได้ความจัดของสี
ใช่แล้วเดี๋ยวผมมา
ก็เลยเลือก vivid
จัดการเองอีกทีเพราะงั้นในช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเทรนด์สีภาพประมาณนี้มันค่อนข้างจะโดนใจผม
โอเค อืม
ผมก็เลยตั้งเป็น vivid เพราะงั้นผมต้องบอกว่ามันเป็นช่วง มันเป็นเรื่องของแฟชั่น ถ้าเกิดแฟชั่นช่วงนั้นน่ะสีภาพมันเป็นไง เราก็ค่อยปรับหลังกล้องให้มันใกล้เคียง เพื่อจะได้เอามา process ช่วงนี้ผมมีความรู้สึกว่าแฟชั่นมันออกแนวๆประมาณนี้ดำจมหน่อย
อืม
contrast จัดนิดนึง
เพราะถ้าใครมีคอนเซปต์ที่แตกต่างก็เลือกสไตล์อื่นได้แต่พอดีอันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าอันนี้มันมามันอิน
ใช่ มันมามันอินต้องเรียกมันอินดีกว่า
อืม
ผมก็ตอบไม่ได้มันมาหรือเปล่า ผมไม่รู้หรอกแต่ผมชอบ
มันอินมันอิน ก็คืออยากได้ contrast แล้วก็สีที่จัด
ใช่
โอเค
แล้วมันมีความเป็นญี่ปุ่น แล้วผมตามช่างภาพญี่ปุ่นอยู่หลายคน
ซึ่งเขาก็ทำสไตล์นี้
ภาพจะออกสไตล์นี้แล้วผมรู้สึกว่า
อืม
vivid มาเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นที่ดี ที่จะทำให้ผม process ได้ง่ายตามนั้น อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกอันนี้ผมเปิด basic เอาไว้นะฮะ ให้เห็นว่าตรงโปรไฟล์ผมเลือกเป็น Camera Vivid ส่วนตรงนี้ผมยังไม่ทำอะไร เดี๋ยวกลับมา fine tune ทีหลัง ผมมาเปิด Tone Curve Tone Curve เวอร์ชันใหม่หน้าตาจะเปลี่ยนไป มันจะไม่ได้มี click to edit point curve อะไรละ เริ่มต้นมามันจะเป็น parametric curve แต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมจะใช้เนี่ยมันคือ click to edit point curve
โอเค
อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะงั้นคุณต้องมาคลิกตรงนี้นะครับนะแล้วตรงนี้มันก็จะให้เลือกเป็นสีอะไรก็คลิกง่ายอ่ะนะอันนี้คือ
อืม
interface ใหม่ ผมมาเลือกเป็น point curve แล้วก็จัดการ plot กด alternate แช่คลิก 3 จุดตรงจุดตัดดันส่วนมืดสุดขึ้น
ดันเยอะเลยนะขึ้นเยอะเลยอืม
แบบนี้ขึ้นเยอะฮะ แล้วก็ดันส่วนกลางขึ้นนิดนึงประมาณนี้ให้มันใสๆวับๆขาวๆหน่อยแล้วก็ลดส่วนสว่างสุดลงนิดนึง นิดเดียวแค่นี้ นะครับให้มันออกนวลนิดนึงนะ
อืม
นี่ประมาณนี้อันนี้เรียบร้อยแล้ว tone curve เดี๋ยวผมค่อยกลับมาทำตอนจบปิดไปก่อน
อืม
นะครับปิดไปก่อนถัดมาผมมายุ่งกับตรง split tone ผมเปิด split tone ขึ้นมาผมจะมายุ่งกับตรง shadow ตรง shadow เนี่ยครับผมจะเลือกสีเขียวประมาณแถวๆนี้
แบบติดฟ้านิดนึง
เป็นเขียวที่ติดฟ้านะครับคือไม่ฟ้าซะทีเดียวนะเขียวติดฟ้าแล้วก็เลือก
อืม อืม
saturation ขึ้นมาประมาณนี้ ให้เห็นก่อนว่าผมดูจากอะไรผมดูจากไอ้นี่นะฮะพื้นถนนพื้นปูนเนี่ยนะครับว่ามันจะต้องได้สีโทนประมาณนี้แค่นี้เอง
อืม
split tone ทำขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยมาแก้เรื่องอื่นผมปิด split tone ไปจากนั้นผมมาที่ calibration ตรง shadow tint เนี่ยผมไม่ยุ่งอัลบั้มนี้ไม่ยุ่งผมจะมาเริ่มต้นจาก green primary ถ้าผมลากไปทางขวาเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่าสีผิวนะมันกลายเป็นสี ส้มๆนะครับเห็นไหมสีส้มๆซึ่งผมดูสีผิวเป็นหลักเลยนะอันนี้ เนี่ยผมลากมาประมาณนี้เลยเพื่อสีผิวมันจะได้ออกส้มๆจากนั้นผมมาที่ blue primary ผมลากไปทางซ้ายนิดหนึ่ง ประมาณนี้โดยดูจากสีผิวอีกนั่นแหละหลังจากนั้นตรง saturation ของ blue primary ผมจะลดลงมาประมาณนี้ โดยผมดูจากสีเขียวตรงนี้นะครับ
สีเขียวตรงใบไม้ทางซ้ายอ่ะ
ลงใบไม้อะ สมมติว่าผมไม่ลดมันจะเป็นแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดผมลดมันจะเป็นแบบนี้
นิดนึง
นิดนึงอันนี้มันต้องค่อยๆทำหลังจากนั้นผมก็มาดูแล้วเอ๊ะสีผิวมันก็ยังดูซีดๆผมก็เลยมาเพิ่ม
อืม
saturation ตรงสีแดงแบบนี้ แต่แบบนี้เห็นไหม
อืมแล้วกลับมา
สีมันจะกลับมาแล้ว
อืม
แล้วก็ผมมา fine tune ตรงสีผิวนิดนึงตรง hue ของ red ตรงนี้นะฮะ ให้มันเหลืองอีกนิดนึง เหลืองนิดเดียวนิดเดียวจริงๆที่ผมรู้สึกมันขาดประมาณนี้นะฮะแล้วแต่คนมอง
อืม
<laughs> ว่ามันขาดแค่ไหนนะฮะผมรู้สึกประมาณนี้ผมก็ใส่เข้าไปแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
calibration ผมปิดแล้วผมก็ไปตรง tone curve เปิดขึ้นมากลับมาที่ tone curve มาเพื่อ fine tune อะไรบางอย่างผมมาที่ red นะฮะ click to edit red channel แล้วผมก็ลากไอ้ตรงจุดด้านล่างเนี่ยมาทางขวานิดนึงประมาณนี้
อืม
เห็นไหม เนี่ยคุณดูดีๆนะ ปึ๊บเนี่ยฮะ
อืมอืม
ทางภาพมันจะคุมแดงใช่ไหมฮะ
อืม
พอผมลากไปทางขวาเนี่ยมันจะคุมเขียวขึ้น
อืม
นี่ประมาณนี้ หาเขียวที่มันใช่โทนภาพของคุณประมาณนี้ฮะผมรู้สึกว่าเนี่ยใช่
เขียวอันนี้คือใช่โทนภาพของคุณแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่ายังไม่จบผมจะมาทำเขียวตรงนี้ด้วย
อืม
Click to edit green channel ตรงนี้นะครับผมลากไปทางแดงครับไปทางขวานั่นแหละเห็นไหมฮะผมค่อยๆเบนสีครับ
เออมันเหมือนมันไม่เขียวเวอร์แบบเมื่อกี้อะ
มันไม่เขียวเวอร์อันนี้คือเขียวมากถูกไหม
เขียวมากไปอืม
ผมดึงกลับมาให้มันกลายเป็นภาพที่ปกติขึ้นนะฮะหาจุดปกติของมันให้เจอประมาณนี้คุณอาจจะสงสัยว่าผมดึงไปดึงมาเนี่ยเอ๊ะมันกลับมาที่เดิมหรือเปล่า
ใช่ นั่นน่ะสิกำลังจะถาม
ใช่ทุกคนก็สงสัยผมก็สงสัยตัวเองผมก็เลยลองปิด tone curve ดู มันไม่กลับมาที่เดิมนะครับ
อืมไม่ไม่ใช่เออเพราะว่าแบบเอ้ยไปลดแดงแล้วก็เติมแดงเข้าไปเอ้ยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มัน คล้ายๆเราพยายามปรุง
อ่าอ่า
นะครับเราพยายามจะปรุงรสชาติเราหาจุดตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อยค่อยๆใส่เข้าไป
อืม
ยิ่งทำเยอะคุณยิ่งรู้ว่าคุณอยากจะปรุงอะไรออกมา
แต่มันโอนะทำอย่างนี้เพราะว่ากันดูไม่เขียวอะตอนแรกกันเขียวละ
ไม่เขียว ผมถือว่ามันเป็นการ fine tune ดูจุดที่บกพร่องจุดที่ผิดพลาดประมาณนี้ส่วนสีน้ำเงินผมไม่ยุ่งนะครับอันนี้ผมไม่ยุ่งเสร็จแล้วผมก็กลับมาที่
อืม
point curve เหมือนเดิมจะได้ไม่งงเวลามาทำใหม่โอเคจบไปเรื่อง tone curve แล้วก็ fine tune เล็กๆอีกนิดนึงก็คือตรง color ผมเปิด color ขึ้นมาแล้วก็มาที่สีเขียวนะครับแล้วก็ลด saturation ของสีเขียวลงอันนี้ก็ตามที่เราคิดว่ามันจะเป็นโทนภาพนะฮะโดยดูจากต้นไม้
อืม
นะครับคุณก็ลดให้พอดีพอดีนะครับว่าแค่ไหนที่มันเป็นรสชาติที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าจืดจนเกินไปแบบนี้ก็ไม่มีรสมีชาตินะครับหาจุดที่พอดีที่สุดนะฮะ สำหรับผมน่าจะอยู่ที่ตรงนี้นี่ color จบแล้วนะฮะ และตัวสุดท้ายผมกลับมาที่ basic ผมรู้สึกว่าดำจมไปนิดนึงผมก็จะมาเพิ่ม shadow หน่อย
อืม
แบบนี้ จบครับ
แค่นี้
แค่นี้ฮะอัลบั้มนี้ผมทำประมาณนี้นะฮะอ๋อเสริมเข้าไปนิดนึงนะฮะตรง lens correction นะครับ คุณจะไม่ enable ก็ได้หรือคุณจะ enable ก็ได้แต่ผมบอกก่อนเลยว่าอัลบั้มนี้ผม enable ค่อนข้างเยอะเพราะว่า ถ้าไม่ enable เนี่ยด้วย character ของเลนส์ FE 55 f 1.8 มันจะมีความ vignetting คือขอบดำมันจะมีความขอบดำอยู่ซึ่งมัน work กับบางภาพต้องบอกก่อนนะไม่ใช่ทั้งอัลบั้มที่ผม enable และไม่ใช่ทั้งอัลบั้มที่ผมปิดมัน
อืม
work กับบางภาพแต่ว่าภาพที่ผมต้องการความสว่างจ้าๆวับๆอย่างเงี้ยผมจะ enable ขึ้นมานะครับเพื่อให้
ก็จะเปิดมัน enable ขึ้นมา
Lightroom เนี่ยช่วยแก้ความขอบดำและให้มันสว่างสม่ำเสมอแบบแต่บางภาพผมก็อยากจะเก็บ character ขอบดำไว้ประมาณนี้ครับ จบ
ก็จบแล้วสำหรับโทน street แนวญี่ปุ่นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ฉิมทำนะไม่เคยเห็นว่าฉิมปรับสไตล์นี้
ผมรู้สึกว่าซอยสุขุมวิท39มีอะไรให้เราเล่นเยอะมันอาจจะดูเป็นซอยธรรมดาซอยหนึ่งเป็นซอยที่เราขับรถผ่านแต่ว่าถ้าเรามองไปข้างๆทางแล้วเราจะเริ่มเห็นว่ามันไม่ธรรมดาตรงมันมี character มันมี character บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถจะเดินถ่ายได้คุณเชื่อไหมว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็ไปที่ซอยนี้แล้วผมก็เดินถ่ายตั้งแต่ตรงต้นสุขุมวิท39ตรงฝั่งสุขุมวิทแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆไปจนถึงนิโฮมุระเพื่อจะเก็บบรรยากาศแถวนั้นมันอาจจะถ่ายยากนิดนึงมีรถมีอะไรเราก็รอจังหวะนะจังหวะที่รถเขาไม่มีคือผมไปถ่ายตอนเช้าแบบเช้ามากๆเลยก็คือ
มีคนญี่ปุ่น
6:30 7 โมงอะไรเงี้ย
เพราะเราต้องการช่วงเวลาแสงที่เหมาะกับการถ่ายรูปซึ่งมันจะแบบไม่แรงเกินไปเอาจริงๆถ้าไปถ่ายแสงแรงนี่ก็อาจจะ
ช่วงแสงด้วย ใช่ครับ
process ไม่ได้แบบนี้
บังเอิญฝนมันตกครับก็คือพูดง่ายๆว่าจริงๆตอนแรกไม่ได้
อืม
plan เอาไว้ไม่มีใครรู้หรอกว่าฝนมันจะตกแต่ว่าพอฝนตกผมก็รู้ตัวแหละผมก็หยิบร่มใส่เตรียมไปด้วยคือร่มให้นางแบบ1คันร่มให้ตัวเอง1คันแล้วก็ด้วยกล้องที่มันมีกันสั่นด้วยนะ
อืม อืม
มันก็อาจจะถือถ่ายมือเดียวง่ายแล้วก็เลนส์ไม่ได้หนักก็เป็นเลนส์55อยู่ละก็ถือถ่ายมือนึงถือร่มอีกมือนึงถือกล้องถ่ายกึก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 
อืม ก้าวว่าจริงๆแล้วการที่ฝนตกอ่ะมันกลับส่งเสริมให้ดูเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นคือใครที่ไปญี่ปุ่นบ่อยจะรู้เลยว่าฝนตกเมื่อไหร่ก็ได้ และคนญี่ปุ่นก็จะต้องพกร่มที่เป็นสไตล์แบบนี้เป็นส่วนใหญ่เลยเนอะแล้วก็เดินถือร่มไปฝนตกเดินถือร่มคือชีวิตประจำวันของเขาเลยก้าวว่ามันก็เข้าอยู่มันไม่ใช่ว่าเอ้ยพอฝนตกดูไม่ญี่ปุ่นก็มันนี่แหละญี่ปุ่นมันเป็นอย่างนี้ตอนที่เราไปทุกครั้งเห็นปะเราต้องเจอฝนทุกครั้งเลยคุณว่าปะเออแล้วก็ต้องถือร่มกันอย่างนี้
อันนี้ก็แล้วแต่ดวง
เออแล้วแต่ดวงซึ่งอันนี้ก้าวว่ามันก็เหมาะดีมันก็เข้า
แล้วแต่ดวงจริงๆแล้วในอัลบั้มนี้มันยังมีรูปที่ผมชอบอยู่ก็คือ
อืม
รูปตรงนี้มันจะได้เรื่องของเงาสะท้อนอะไรเงี้ย
อืม
ที่มันแบบว่าพอฝนตกแล้วมันก็จะมีความแบบสะท้อนเงาอ่ะผมชอบนะจริงๆผมชอบถ่ายรูปตอนฝนตกเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ถ่ายเม็ดฝนด้วยนะถ้าคุณดูอัลบั้มตรงเนี้ย เนี่ยถ้าคุณดูตรงนี้คุณจะเห็นเม็ดฝนมันเป็นเม็ดๆกลมๆอยู่
อืมอืม
ตรงเนี้ยนะ ซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีแบบเป็นเม็ดร่วงๆอยู่เห็นไหม
อืมอืม
ถ้ามันตกหนักกว่านี้มันจะเห็นชัดกว่านี้แต่มันโอเคมันถ่ายยากแหละมันยุ่งยากแล้วก็มันอาจจะเสี่ยงอุปกรณ์แต่ว่าถ้าเรา save อุปกรณ์ดีๆคือเราก็ถือร่มแล้วอุปกรณ์คุณมี weather seal อยู่แล้วซึ่งกล้องส่วนใหญ่สมัยนี้ก็คือมี weather seal อยู่แล้วล่ะคุณก็จะได้ภาพที่แบบ
สนุกขึ้น
ก็สนุกผมไม่รู้นางแบบสนุกไหมแต่ว่าผมมาสนุกแต่ว่านางแบบก็ต้องลุยนิดนึงนะฮะด้วยความที่สนิทเขาก็รู้ว่าเขาจะเลิกถ่ายเมื่อไหร่เขาก็บอก <laughs> คือตรงนี้มันสำคัญนะ
พี่ หนูไม่ไหวแล้ว
เอางี้เอาจริงๆผมเดินไปเนี่ยผมเดินไปไม่ถึงไหนนะผมเดินไปถึงแค่ซอยตรงนี้นะจากปากซอยตรงนี้เองนะ
อืม อืมอืม
ผมไม่ได้ไปเกินกว่านี้นะด้วยความที่กันก็บอกว่าไม่ไหวพี่พอละคือตรงนี้มันเป็นความที่ไม่ควรจะเกรงใจกันคือถ้านางแบบบอกเดินไม่ไหวหรือว่ารู้สึกแบบเหนอะหนะว่าเหงื่อแตกไม่ไหวแล้วไม่อยากถ่ายบอกกับตากล้อง
อืม อืม
ตากล้องเองก็ต้อง respect ว่าโอเคฉันต้องพอละ
เพราะว่ามันก็จะออกมากับภาพ feeling สายตาท่าทางสีหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะออกมา
ใช่
เพราะเราเก็บแบบธรรมชาติ
ใช่ มันเป็นภาพแนวธรรมชาติ มันเป็น feeling ของเขาจริงๆ
อืม
ซึ่งเราก็อยากจะเก็บ
อืม
feeling ที่เป็นอารมณ์ดีของเขาไว้ ส่วนอารมณ์บูดเนี่ยอยู่ข้างหลังไม่ต้องถ่าย <laughs> เอาไว้บ้านนะครับ
เอาไว้บ้านเอาไว้บ้าน
เพราะงั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องสื่อสารกันดีๆนะครับว่าด้วยความที่ผมรู้จักกันมานานอยู่แล้วเขาก็พูดตรงๆได้แล้ว
อืม อืม
พูดถึงขนาดว่าช่วงโควิดเนี่ยผมไม่เหมือนเดิมเนี่ยพี่ชิมถ่ายห่วยลงนะคะ
ไม่มีใครเขากล้าพูดเนี่ยแหละเป็นคอมเมนต์ที่มีคุณค่าสำหรับคนสนิทที่เขาจะบอกคุณตรงๆทุกอย่าง
มันก็เลยทำให้ผมต้องแบบถีบตัวเองขึ้นมาแล้วก็ออกถ่ายให้เยอะขึ้นเพื่อชดเชยในช่วงที่ไม่ได้ถ่ายไปอะไรเงี้ยนะครับก็คุยตรงๆเป็นอะไรที่จะทำให้เราได้งานที่ดีที่สุดอันนี้ก็ประมาณนี้อัลบั้มนี้
โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนคลิปแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาช่วยกันช้อปปิ้งที่ www.ilovetogo.com/shop ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย